เอ๊ะตกลงเลยอ่ะมันผิดปกติหรือเปล่า ควรทำหรือเปล่าหรือว่าไม่ควรทำมีอะไรเป็นตัวตัดสินหรือเปล่า เราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ บางคนก็ชอบในรถมีความตื่นเต้นนิดนึง บางคนก็ตามที่สาธารณะ ผมขอพูดภาษาอังกฤษ 4 คำเรียงกันก่อนนะครับ 1 คือ outdoor sex 2 คือ public sex 3 คือ exhibitionism 4 คือ exhibitionistic disorder นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจนะครับว่า เอ๊ะ หมอมาวันนี้มาแนววิชาการจ๋าเลย ภาษาอังกฤษหมดเลย แต่จะแปลให้ฟัง เหตุผลเพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามีคำเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นเทอมเนี่ย จะให้รู้ว่าจริงๆ มันมีที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็มันมีคนที่เขาทำการวิจัยนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีรองรับ ไม่ใช่ว่าบอกมาพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัว เอาละเริ่มคำแรกก่อนคำว่า outdoor sex outdoor คือแปลว่านอกประตูถูกไหมครับ ฉะนั้นก็หมายถึงเซ็กที่อยู่นอกห้องนอนเรานั่นแหละ เพราะตามปกติเนี่ยเรามองว่าบรรทัดฐานของความถูกต้องก็คือเซ็กส์เนี่ยอยู่ในห้องนอนเราถูกไหมครับ อยู่ในห้องนอนแล้วก็มิดชิดเนี่ยนั่นถือว่าปกติคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก นอกประตูปุ๊บถือว่าผิดปกติหรือเปล่าเป็น outdoor คำตอบทางการแพทย์เลยถือว่าไม่ผิดปกติครับเรามองในเรื่องของความหลากหลายของเพศรสที่เราสามารถทำได้ หรือความหลากหลายของรูปแบบการมีกิจกรรมทางเพศที่เราทำได้ ความหลากหลายของรูปแบบคืออะไร เช่น การเริ่มจาก oral sex มาตรงนู้นมาตรงนี้จบตรงนี้แล้วเปลี่ยนรูปแบบ หรือเปลี่ยนสถานที่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบหรือว่า sex pattern เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเปลี่ยนอยู่ข้างนอกบ้าง ก็ถือว่าเป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบของเซ็กที่หลากหลายเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดถือว่าไม่ผิดปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดท่านอยากทำเนี่ยก็ทำได้นะครับบางทีชวนกันกับแฟนเนี่ยนอกระเบียงบ้าง outdoor ใช่ไหมคือนอกห้องเนาะบางทีระเบียงห้องนอนของเรา บางทีก็นอกสถานที่นะริมทะเลบ้าง ทั้งหมดถือว่าเป็น outdoor sex บางคนชอบน้ำตกลำธารหรือว่าสระว่ายน้ำแต่ความปลอดภัยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ ต้องแยกนะครับ ความปลอดภัยในเรื่องของสถานที่กับความปลอดภัยเรื่องของกฎหมาย ต้องแยกนะครับ หมอมองเรื่องของทางจิตวิทยานะครับว่าทางการแพทย์ถือว่าไม่ผิดปกติ แต่เรื่องกฎหมายผิดกฎหมายหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราออกไปข้างนอก ริมทะเล แล้วโดนจับได้ ก็อาจถูกผิดในฐานะอนาจารหรือว่าเราไป outdoor ในรถอย่างเงี้ยนะครับ เรารู้สึกตื่นเต้นดีชอบ อาจจะโดนผิดในฐานะอนาจารฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงถึงเรื่องของข้อกฎหมายนะครับนั่นก็ต้องทำโดยการที่มีความปลอดภัยนิดนึงในเรื่องของอย่าให้ใครเห็น ถัดมานะครับก็คือมีปัญหาเรื่องอื่นหรือเปล่า เช่นเรื่องของความปลอดภัยทางด้านร่างกายของเรานะครับ เช่นถ้า outdoor ริมทะเล อาจจะเจอน้ำเค็ม เจอทรายเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิง อันนี้อันตรายได้ครับบางทีพวกทรายเนี่ยมันอาจจะเสียดสีในขณะที่มีกิจกรรมทางเพศ เกิดรอยบาดในบริเวณของช่องคลอด หรือแม้กระทั่งองคชาตของฝ่ายชายได้ ฉะนั้นถ้าริมทะเลแนะนำว่าอย่าลงน้ำทะเล ให้อยู่ตรงริมชายหาด และควรจะมีผ้าปูนะครับจะดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสระน้ำจืด
Okay.
โดยรวมไม่มีปัญหาครับสระน้ำจืดเนี่ยสามารถที่จะ outdoor ที่สระน้ำจืดได้นะครับ เพียงแต่ว่าการที่น้ำเข้าไปในช่องคลอด ถ้าเป็นน้ำจืดทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่น้ำแบบน้ำคลองที่สกปรกเนี่ยถ้าเป็นน้ำจากสระว่ายน้ำมักจะเป็น 1 คือคลอรีน 2 คืออาจจะเป็นสระน้ำน้ำเกลือ 2 อย่างนี้ถือว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไรต่อกายภาพของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ อาจจะเป็นแนวตั้งนะครับ แนวนอนอาจจะยากหน่อยคือในท่ายืนนะครับ ก็ต้องระวัง
Okay.
2 ประเด็นนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของร่างกายกับเรื่องของข้อกฎหมาย แต่ถ้าเรื่องจิตใจเนี่ยทางการแพทย์ถือว่าไม่ผิดครับ